พระเอกรุ่นน้องสารภาพชอบแม่แอฟพร้อมฝากคำพูดหวานเจี๊ยบ อีกหนึ่งคู่จิ้นของแอฟทักษอรอย่างพระเอกรุ่นน้องตี๋ธนพลจารุจิตรานนท์ที่ก่อนหน้านี้หนุ่มตี๋เคยเผยว่าจะคอย support แม่แอฟอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆล่าสุดหนุ่มตี๋ก็ได้เคลื่อนไหวอีกครั้งถึงแม่แอฟขณะออกรายการศึก สิบสอง ราศีในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่มีบางช่วงบางตอนเผยภาพแม่แอฟหนุ่มตี๋บอกว่าคนนี้เขาสวยตลอดอยู่แล้วครับก็จริงๆมีแฟนๆมาให้กำลังใจแบบพี่สู้ๆนะแต่จะบอกว่าจริงๆแล้วที่ชอบเขาก็คือรักแบบบริสุทธิ์อ่ะก็คือเห็นเขามีความสุขกับใครเราก็ happy อยู่แล้วไม่ได้คาดหวังอะไรแค่ที่ว่าเราพร้อมจะ support พี่เขาในฐานะที่เราชื่นชอบและปลื้มที่เขาเป็นแบบนี้นอกจากนี้ก็ได้ฝากบอกพี่แอฟว่าปีนี้เรายังไม่ได้เจอกันเลยนะครับก็คิดถึงเสมอ